จะได้ติดต่อง่าย
ก็ลูกชายไม่ไปช่วยเลย
โอ้มันเป็นทุกอย่างเนี่ยมันไม่เอา
เออ
มันไม่เอา ช่างซ่อมหัวสอนก็เก่ง
เออ
แต่ยิงวงสว่านเนี่ยโอ้ไว
อืม
มันไม่เอา มันติดมา
ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ไขประตูไขสวิตช์สตาร์ทได้เรียบร้อยแล้วนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นกุญแจระบบ immobilizer นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ กุญแจที่อยู่ในมือผมดอกนี้นะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนระบบ IMMO นะครับ เสียบกุญแจบิด on สตาร์ทครับ เงียบนะครับ เสียงไดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับ เนื่องจากติดระบบ IMMO นะครับ เดี๋ยวจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนระบบ immobilizer นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากลงทะเบียนกุญแจระบบ immobilizer เรียบร้อยแล้วนะครับ ลงทะเบียนเสร็จก็จะได้เป็นตัวเม็ดชิปนะครับ2เม็ดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะฝังชิปลงไปในดอกกุญแจทั้ง 2 ดอกนี้นะครับ แล้วก็ได้ทำการรีเซ็ตให้ลูกค้าด้วยนะครับ กุญแจเก่าที่หายจะนำมากดรีโมทหรือนำมาสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ เราทดสอบสตาร์ทกุญแจรีโมทดอกนี้ก่อนนะครับ เสียบกุญแจ สตาร์ทติดใช้งานได้ปกตินะครับ ดอกสำรองก็สตาร์ทติดนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ All New Isuzu D-Max ทำกุญแจรถหายหมดนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ T.082 616 6655 ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ ทดสอบกุญแจรีโมทนะครับ กุญแจรีโมทก็เป็นแท้ศูนย์ตรงรุ่นทุกอย่างนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ล็อก เปิดนะครับ ระบบไฟเลี้ยวทำงานปกตินะครับ ล็อก เปิดไม่มีผลกระทบใดๆต่อตัวรถนะครับ